สวัสดีครับ ผมแป๊ะนะครับจากเต็นท์เคออโต้คาร์ชลบุรีนะครับรถเข้าใหม่ครับมารีวิวอีกหนึ่งคันครับวันนี้เรามากับแบรนด์โตโยต้าเป็นรถ พี พี วี ครับรถครอบครัวนั่งเจ็ดที่นั่ง ก่อนจะไปชมความสวยงามของรถคันนี้นะครับ ขอแจ้งพิกัดนิดนึงนะครับเคออโต้คาร์ของเรานะครับ อยู่ทางจะไปอมตะชลบุรีนะครับ ติดกับห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์นะครับ ห้างเฉลิมไทยขึ้นมานะครับ บนถนนสุขประยูรวิ่งตรงมาเนี่ยเจ็ดกิโลนะครับ เราอยู่ติดกับห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์เลยนะครับ หาไม่ยากครับ ป้ายตัวใหญ่ๆ ร้านใหญ่ๆ หาไม่เจอพิมพ์ใน Google Map ว่า เค เอ Auto Car ชลบุรี เขตดอนหัวฬ่อมันขึ้นเลย Toyota Fortuner เขาเรียกโฉมหน้าแชมป์ปี สองพันสิบสอง นะครับ คันนี้นะครับ ราคาพิเศษครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ครับ ผ่อนเดือนละ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ โดยประมาณตลอดอายุสัญญา ผ่อนยาวสุดได้ เจ็ดสิบสอง งวด หก ปีนะครับ เรามาชมความงามของรถคันนี้กันครับ เป็นสีเดิมจากห้าง เป็นสีขาวมุกนะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับ ไฟหน้าขาวๆเป็นไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อย หน้ากระจังโครเมียม สวยงามตัวใหญ่ๆโลโก้นะครับ แล้วก็มีสปอตไลท์มาพร้อมเรียบร้อยนะ คิ้วของล้อสวยงามครับ เป็นลายเป็นสีเดียวก็คือขาวมุกเหมือนกันมากับล้อแม็กแต่งเต็มๆนะครับ ขนาด ยี่สิบ นิ้ว ยางใช้กันยาวๆปี ยี่สิบสี่ ไปเลยนะฮะ ใช้กันยาวๆไป รุ่นนี้จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ แล้วก็มีคิ้วกันสาดพร้อมเรียบร้อย แล้วก็มีคิ้วตัวบนเอาไว้จับแหลก เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดใส่แหลกได้นะครับ คันนี้นะครับ ตัวท็อปจะเป็นมือเปิดโครเมียม บันไดครับ เป็นบันไดชุดแต่งสีขาวนะครับ ชุดแต่งบันไดเนี่ยจะเป็นรับกับสเกิร์ตหน้าเห็นไหมครับ สเกิร์ตหน้าเนี่ยจะรับมากับคู่กับบันไดสวยงามมาก แผงประตูไม่มีรอยยับย่นขูดขีดใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นสีเบจนะครับ ตัดด้วยลายไม้นะ ซีลตะเข็บเดิมหมดนะครับ เม็ดอาร์คไข่ปลาบริเวณนี้ตรวจสอบแล้วเดิมหมดนะครับ แผงประตูเป็นสีเบจนะครับ สีกับสีน้ำตาลเข้มตัดกันเรียบร้อยนะ ซีลตะเข็บเดิมหมด เม็ดอาร์คไข่ปลาเดิม เม็ดอาร์คบริเวณนี้ก็เดิมหมดนะครับ เนี่ย เดิมหมดเลยนะครับ ใช้น้ำมันดีเซลนะครับ รุ่นนี้จะมีทั้งดีเซลและเบนซิน คันนี้เป็นเครื่อง สามพัน วี ขับสองล้อนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นดีเซลครับ ไฟท้ายของโฉมหน้าแชมป์เนี่ยนะครับ จะเป็นไฟท้าย เห็นไหมครับ สีขาวข้างใน สีแดงนะครับ มีพร้อมแผ่นมีสปอยเลอร์ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ สาม เรียบร้อย สัญลักษณ์ Toyota Fortuner เขียนไว้ว่า สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี เครื่อง วี เอ็น Turbo นะครับ ตัว V นะครับ VSC พร้อมเรียบร้อย แล้วก็ชุดแต่งสเกิร์ตตัวนี้เห็นไหมครับ มีเซ็นเซอร์กะระยะมาด้วย แล้วก็มีกล้องมองหลังมาด้วยนะครับ กล้องมองหลังอยู่นี่นะครับ มาพร้อมเรียบร้อยนะ อันนี้มาจากห้างเลยนะครับ ซีลตะเข็บเดิมหมดนะครับ น็อตฝาไม่เคยแกะนะครับ แล้วก็เป็นสไตล์ของ Toyota Fortuner ครับเบาะหลังพับ พับแล้วก็กระดกขึ้นไปไว้ข้างบนนะครับ เป็นเบาะนั่งสามแถวนะครับ มีแอร์ราวด้านบนเรียบร้อยนะครับ แยกอิสระกับตอนหน้าเลยนะครับแอร์ คิ้วโค้งล้อนะครับ สีเดียวกับตัวรถเช่นกันมือเปิดโครเมียมนะ เปิดเข้ามานะครับ ซีลตะเข็บเดิม แผงประตูนะครับ ไม่มีรอยยับย่นแตกร้าวใดๆทั้งสิ้นสวยงามนะครับ เม็ดอาร์คไข่ปลาบริเวณนี้เดิมหมดนะครับ ประตูฝั่งคนขับก็เช่นกันนะครับ เปิดออกมาซีลตะเข็บเดิมนะครับ แผงประตูไม่มีรอยยับย่นใดๆทั้งสิ้นเป็นกระจกไฟฟ้าสี่บานเลยนะครับ เบาะฝั่งคนขับนะครับ ปรับไฟฟ้าได้สะดวกสบายครับ เห็นไหมฮะเนี่ยปรับไฟฟ้าได้เลื่อนได้ไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เบาะไม่มีรอยยับย่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ เบาะคนนั่งข้างก็เช่นกันนะครับ ไล่จากพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยมีลายไม้เรียบร้อย เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ควบคุมวิทยุเชื่อมต่อโทรศัพท์ แล้วก็มีระบบ cruise control อยู่ด้านนี้ด้วยนะครับ เครื่องตัวนี้ สามพัน มีระบบ cruise control เรียบร้อยนะครับ จอพร้อมกล้องหลังเรียบร้อย เป็นจอ แอล ซี ดี touch screen นะครับ จอเดิมของเขาแล้วก็มีกล้องหลัง จะเห็นกล้องหลังนะครับ เห็นไหมฮะ มีกล้องหลังพร้อมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็แอร์เป็นระบบออโต้นะครับ แอร์เป็นระบบออโต้ มีระบบเชื่อมต่ออยู่ด้านล่างนะครับ กันลื่นไถลนะครับ แล้วก็มีแอร์หลังเรียบร้อยนะครับ ที่วางแก้วน้ำนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ พร้อมเรียบร้อยนะ แอร์แบ็กก็จะมีฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งคนนั่งพร้อมตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เดิมมากครับ เจ้าของยังเก็บสมุดคู่มือไว้เลยนะครับ คันนี้นะครับ ราคานะครับ เราขายพิเศษที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ เก้าพันเก้าร้อย บาท โดยประมาณตลอดอายุสัญญาเครดิตดีฟรีดาวน์ครับผม เปิดเข้ามานะครับ เบาะหลังตอนหลังก็เช่นกันเป็นหนังนะครับ สีเบจไม่มีรอยยับย่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฝั่งนี้จะมีกระเป๋าจิงโจ้ทั้งสองข้างใส่ของได้นะครับ แล้วก็มีเท้าแขนเรียบร้อยนะ เห็นไหมฮะ เท้าแขนเรียบร้อย เวลาพับเบาะหลังก็กดตรงนี้ครับ พับอย่างนี้แล้วกลับเข้ามาแล้วก็ มาดึงจากด้านหลังเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ทุกของยาวๆได้เลยนะครับ สบายๆครับ มีแอร์ตอนหลังพร้อมเรียบร้อย มีวางแก้วน้ำพร้อมเรียบร้อยนะครับ แอร์ตอนหลังจะมีบริเวณนี้หนึ่งนะครับ แล้วก็มีตรงกลางอีกหนึ่งนะครับ โดยปรับได้จากตรงนี้แยกอิสระเลยนะครับ แล้วก็ตอนหน้านะครับ ไม่ต้องกลัวครับ เย็นสบายครับ ซีลตะเข็บนะครับ ห้องเครื่องเขาฝากระโปรงหน้าซีลตะเข็บเดิมหมดนะครับ สติกเกอร์ น้ำยา หนึ่งสาม ที เอ ก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็ น็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะนะครับ แก้มไม่เคยแกะแล้วก็แผ่นเพจอยู่ด้านนี้นะครับ พร้อมเรียบร้อย แล้วก็คานหน้านะครับ มีหมายเลขพร้อมเรียบร้อยเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ แก้มข้างนี้ก็เดิมหมดนะครับ เครื่องตัวนี้มาด้วยขุมพลัง สามจุดศูนย์ วี เอ็น Turbo นะครับ เป็นเครื่องดีเซลนะครับ บอกได้คำเดียวว่าทนมากๆนะครับผม ใครที่หาอยู่ Toyota Fortuner หน้าแชมป์ปีผลิต สิบสองจุดสิบสอง คันนี้ราคาพิเศษครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ เก้าพันเก้าร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับ ปีหนึ่งวิ่งแค่ปีละ สองหมื่น กิโลไม่เยอะครับ จากรถ สิบสาม ปีวิ่งปีละ สองหมื่น คุณลองคำนวณดู สองแสน กว่ากิโลเองนะครับ แท้ๆเดิมๆ รับประกันไม่ตัดต่อกอไม่จมน้ำพลิกคว่ำนะครับ ผมฝากเบอร์โทรไว้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง สอง นะครับ เป็นเบอร์โทรและเบอร์ ไอ ดี ไลน์ พร้อมกันนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง สอง นะครับ อยากจะมาดูรถที่ร้านนะครับ มาดูได้ติดกับห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์นะครับ ถ้ามาจากห้างเฉลิมไทยวิ่งตรงไปอมตะชลบุรีนะครับ เจ็ด กิโลนะครับ จากเฉลิมไทยถึงตรงผมอีก เจ็ด กิโลนะครับ ติดทางเข้าห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์นะครับ หาไม่ยากครับ มีรถเก่าอยากจะเอามา turn ก็ได้นะครับ เรายินดีบริการรับ turn รถเก่าเรียบร้อยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ กับรถสวยรถดีคุณภาพ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ V ขับเคลื่อนสองล้อปี สิบสอง ครับผม